สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นวันที่สี่ของการเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์ สี่สิบ วันก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้านะครับ เป็นภาคสามแล้วนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า ค้นหาได้จาก YouTube ช่องนี้นะครับ ถ้าคุณติดตามเฝ้าเดี่ยวด้วยกันไปจนครบ สี่สิบ วัน คุณก็จะได้รู้ว่าสมัย สองพัน กว่าปีก่อนนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ทำงานผ่านเหล่าสาวกของพระเยซูในเรื่องใดบ้าง แล้วก็จะทำให้คุณได้รับรู้ถึงแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งจะทำให้คุณมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง รู้ว่าจะเข้ามารับความช่วยเหลือจากพระองค์อย่างไร และรู้ว่าจะปฏิบัติรับใช้พระองค์อย่างไร จึงจะเกิดผลมากตามแผนการของพระองค์ที่มีต่อคุณนะครับ อย่าพลาดติดตามตอนต่อไปอย่างต่อเนื่องครบ สี่สิบ วันนะครับ สำหรับการเข้าเฝ้าพระเจ้าที่เรียกว่าเฝ้าเดี่ยว คริสเตียนเราไม่ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยดอกไม้ธูปเทียนบูชานะครับ แต่อุปกรณ์เข้าเฝ้าของเราคือพระคัมภีร์ สำหรับภาคสามของซีรีส์นี้เราจะอ่านหนังสือกิจการอัครทูตด้วยกันนะครับ พร้อมกับอธิษฐานคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆ พระองค์จะพูดกับคุณในใจบางอย่างซึ่งเรียกว่าเรมา เรมาก็คือความคิดจากพระเจ้าที่กระโดดออกจาก story ของพระคัมภีร์ แล้วกลายเป็น story ในชีวิตจริงของคุณนะครับ เช่น คุณอาจจะได้รับการหนุนจิตชูใจบางอย่างจากพระองค์ในการต่อสู้กับปัญหาชีวิตประจำวันของคุณ คุณอาจจะได้ยินเสียงของพระองค์เตือนสติให้คุณกลับใจจากบาปบางอย่าง คุณอาจได้ยินเสียงของพระองค์โดยได้รับสติปัญญาปิ๊งแวบบางเรื่อง และมันก็เป็นคำตอบในการแก้ปัญหาที่เผชิญอยู่พอดี คุณอาจได้รับการทรงนำจากพระองค์ในการทำธุรกิจการงาน พระองค์จะทรงนำคุณว่าจะตัดสินใจอย่างไรในแต่ละเรื่องนะครับ หรือในการรับใช้ประกาศข่าวประเสริฐและสร้างสาวก พระองค์ก็จะทรงนำคุณนะครับ เมื่อคุณได้ยินเสียงของพระองค์แล้ว ก็ให้คุณจดลงสมุดเฝ้าเดี่ยว เพื่อเอาไว้ทบทวนภายหลังด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร ก็เพราะความทรงจำของมนุษย์เราสั้นมาก ผ่านไป สองสาม วันคุณก็จะลืมสิ่งที่พระองค์ได้พูดบอกคุณไปแล้ว และเมื่อคุณได้ยินเสียงพระองค์พูดบอกให้คุณไปทำอะไรบางอย่าง แต่ถ้ามันเกินกำลังความสามารถของคุณที่จะไปทำ คุณก็อย่าท้อใจให้คุณพูดกลับไปหาพระองค์ เพื่อขอความช่วยเหลือได้นะครับ เรียกว่าอธิษฐานทูลขอ และถ้าพระองค์ได้ช่วยเหลืออะไรบางอย่างแก่คุณแล้ว ก็ให้อธิษฐานสรรเสริญและขอบพระคุณนะครับ ทำแบบนี้บ่อยๆ ก็จะเป็นการฝึกสนทนาสื่อสารสองทางกับพระเจ้าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อาศัยอยู่ในร่างกายคุณนะครับ แล้วคุณก็จะเกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกับเสียงของพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆ ต่อไป เมื่อคุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องอะไรก็ปรึกษากับพระองค์นะครับ แล้วคุณก็จะได้รับคำตอบที่ดีที่สุดจากพระเจ้าผู้ทรงห่วงใยคุณในทุกรายละเอียดนะครับ นี่คือประโยชน์ของการอุทิศเวลาเข้าเฝ้าพระเจ้า วันละ สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีไปเรื่อยๆทุกๆวัน แล้วคุณก็จะไม่เหงาเลยนะครับ เพราะเมื่อสื่อสารสองทางเป็นแล้ว คุณก็จะคุยกับพระองค์ผู้รักคุณมากที่สุดได้ตลอดเวลาทั้งวันทุกวัน อุปนิสัยและทัศนคติของคุณก็จะค่อยๆถูกพระเจ้าเปลี่ยนไปทุกๆวันเหมือนหนอนที่น่าเกลียดก็กลายเป็นดักแด้แล้วก็กลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามนะครับ คริสเตียนเรียกว่ากระบวนการรับชำระให้บริสุทธิ์จากสง่าราศีหนึ่งไปสู่อีกสง่าราศีหนึ่ง เมื่อถึงเวลาก่อนเจ็ดปีกรียุค พระเยซูก็จะแรปเจอร์รับคุณไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์ไม่ต้องทนทุกข์สาหัสเจอกับพิษสงครามนิวเคลียร์และการกันดารอาหารในช่วงเจ็ดปีกรียุคนะครับ ก็คล้ายๆที่โนอาห์ รับคุณขึ้นเรือไปก่อนที่น้ำจะท่วมโลกและทำให้คุณรอดจากการถูกพิพากษาไงล่ะครับ ดังนั้นอย่าพลาดเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำทุกวัน เดี๋ยวนี้ผมก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ วันไหนถ้าไม่ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าก็จะอยู่ไม่ติดเลย เหมือนไม่ได้เข้ามาคุยกับพ่อที่รักผมมาก เมื่อเข้าเฝ้าแล้วชีวิตก็จะมีพลังมาก คุณชาร์จแบตให้กับโทรศัพท์มือถือทุกวัน ก็อย่าลืมชาร์จแบตให้กับจิตวิญญาณของคุณทุกวันด้วยนะครับ แล้วคุณก็จะเต็มเปี่ยมด้วยพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาชีวิตทุกอย่างได้อย่างง่ายๆสบายๆนะครับ พี่น้องที่รักสำหรับการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้เราก็มาถึงหนังสือกิจการอัครทูตบทที่สามแล้วนะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้ กิจการบทที่สามข้อสิบเอ็ดถึงสิบสามก็กล่าวไว้ว่า พอผู้คนได้ยินเรื่องที่ขอทานง่อยเดินได้อย่างอัศจรรย์ พวกเขาก็บอกต่อๆกันไปแล้ว พวกเขาก็อยากเห็นด้วยตาตนเองว่ามีคนพิการแต่ว่าจู่ๆเดินได้เพราะอะไร ใครล่ะครับจะไม่อยากเห็นจะไม่อยากมามุงดู ก็กลายเป็นว่ามีคนเข้ามามุงดูเป็นจำนวนมาก เรียกว่ายิวมุงนะครับ ไม่ใช่ไทยมุง และก็มีคนจ้องมองดูเปโตรราวกับว่าเขาเป็นผู้วิเศษนะครับ นี่ก็เลยเป็นโอกาสงามๆที่อัครทูตเปโตรคว้าไว้ โดยที่เขาก็ไม่ได้อวดอ้างเครดิตให้กับตัวเองนะครับ เปโตรก็ขึ้นไปบนบริเวณเฉลียงของพระวิหารแล้วก็พูดเสียงดังเป็นพยานประกาศถึงพระเยซูให้พวกชาวยิวเข้าใจว่าคนง่อยหายพิการและเดินได้ เกิดจากฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยฤทธิ์อำนาจหรือความชอบธรรมของเขา พระเจ้าได้ confirm ถึงพระเยซูนะครับ เพราะว่าการเดินได้ของขอทานง่อยเกี่ยวข้องกับพระเยซูโดยตรง เพราะว่าเปโตรได้สั่งคนง่อยให้หายโรคด้วยพระนามของพระเยซู และพระเจ้าก็ทรงให้เขาเดินได้ เพื่อเป็นเกียรติเป็นเครดิตให้แก่พระเยซูต่อหน้าหมู่ชาวยิว เห็นกันต่อหน้าต่อตา จะจะเลยว่าเขาลุกขึ้นมาเดินได้แล้วก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ แล้วท่านเปโตรก็โยงเรื่องนี้ให้เห็นว่าพวกเขาปฏิเสธพระพระเยซูอย่างไร และได้ฆ่าพระองค์บนไม้กางเขน แต่พระเจ้าก็ทรงโปรดให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตาย และโดยความเชื่อในพระนามพระเยซูนี้เอง คนง่อยคนนี้จึงเดินได้อย่างอัศจรรย์ครับ พวกยิวมุงก็ค่อยๆเริ่มเก็ตว่าที่มีการอัศจรรย์หายโรคนี้ก็เป็นเพราะพระเยซูนะครับ แต่พวกเขาก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ ท่านเปโตรก็เลยอ้างอิงถึงข้อความในหนังสืออิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อ สิบเอ็ด ว่าพระเยซูก็คือพระเมสสิยาพระผู้ช่วยให้รอดที่ชาวยิวรอคอยมานาน แต่ว่าชาวยิวกลับเกลียดชังและจับพระเยซูไปตรึงกางเขน แต่พระองค์ก็เป็นขึ้นจากตายด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า พอขอทานง่อยมีความเชื่อในพระนามพระเยซู ซึ่งเท่ากับเขาเชื่อในตัวพระเยซูไม่ใช่แค่เชื่อในชื่อของพระองค์เท่านั้นเฉยๆนะครับ แต่เชื่อในตัวพระเยซูว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยา เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นพระบุตรของพระเจ้าที่มาไถ่บาปให้กับชาวโลก มันจึงทำให้เขาหายพิการทันที คนที่มามุงหรือก็คือยิวมุงก็เริ่มเข้าใจขึ้นบ้าง คือ อะไรเป็นอะไรพวกเขาก็เริ่ม เข้าใจขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ได้เริ่มรู้ว่าพวกเขาก็มีส่วนร่วมในการฆ่าผู้ที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของพวกเขา และพวกเขาก็มีความผิดร้ายแรงในสายตาพระเจ้า และพวกเขาก็เห็นกับตาว่าขอทานง่อยที่เชื่อพระเยซูก็หายพิการกลับมาเดินกระโดดโลดเต้นได้ พวกเขาจึงไม่มีข้อสงสัยใดๆนะครับ แต่หลังจากที่เปโตรเทศนาด่าแรงๆไปยกใหญ่แล้ว เขาก็พูดปลอบโยนว่าการที่พวกเขาทำผิดบาปร้ายแรงต่อพระเจ้าโดยจับพระเยซูไปฆ่านั้น ก็เป็นเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่รู้ความจริงในเรื่องนี้ เพราะมันเป็นเรื่องที่พวกเขาเข้าใจยากมาก ในสมองของพวกเขาก็ล้วนจะคิดว่าพระเมสสิยาจะต้องมาเป็นกษัตริย์ของชาวยิว ทำไมจะต้องมาทนทุกข์สาหัสด้วย ทำไมไม่ช่วยพวกเขาให้พ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของโรมัน ความคิดที่ฝังหัวมาตั้งแต่เด็กว่าพระเมสสิยาจะต้องมีลักษณะดังนี้ มันจึงทำให้พวกเขาตาบอด มองไม่เห็นแผนการของพระเจ้าว่าพระเยซูคือใครจริงๆ แล้วท่านเปโตรก็ชวนให้พวกเขากลับใจให้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ใหม่ ไม่คิดแบบเดิมต่อไปหันมาเชื่อวางใจในพระเยซูนะครับ จากนั้นท่านเปโตรก็บอกพวกเขาว่าถ้าพวกคุณเปลี่ยนใจแล้วกลับมาเชื่อพระเจ้าเชื่อในพระเยซู พวกคุณก็จะได้รับการฟื้นฟูจิตใจสดชื่นขึ้นเพราะได้รับการอภัยโทษบาปจากพระเจ้า พวกคุณก็จะได้ไม่ต้องติดกับดักของกฎศาสนามากมายหกร้อยกว่าข้อที่ทำไม่ได้ ซึ่งพวกธรรมจารย์ฟาริสีตั้งขึ้นมาเองที่เอามาใช้ควบคุมชีวิตพวกคุณ และพวกคุณก็ไม่ต้องติดอยู่ในกับดักของบาปอีกต่อไปด้วย จากนั้นท่านเปโตรก็อ้างถึงข้อความในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สิบแปด ข้อ สิบห้า ถึง สิบเก้า นะครับ เพื่อย้ำให้ชาวยิวเข้าใจว่าพระเยซูองค์นี้คือคนเดียวกับคนที่โมเสสเคยกล่าวไว้ว่าพระเจ้าจะส่งผู้รับใช้ของพระองค์ที่เหมือนโมเสสมา และให้ทุกคนเชื่อฟังคำของเขา ผู้รับใช้นั้นก็คือพระเยซูนั่นเองที่มาทำภารกิจคล้ายๆโมเสสคือทั้งช่วยกอบกู้โลกและพิพากษาโลกนะครับ จากนั้นท่านเปโตรก็อ้างถึงข้อความในหนังสือหนึ่งและสองซามูเอลว่าพระเจ้ากล่าวถึงพงศ์พันธุ์ของดาวิดที่จะมาครอบครองอาณาจักรชั่วนิรันดร์นั้นก็หมายถึงพระเยซูองค์นี้นั่นเองไม่ใช่ใครอื่น และพวกชาวยิวก็ คือพวกคุณนี่แหละเป็นลูกหลานพิเศษของพระเจ้าเพราะพวกคุณสืบเชื้อสายมาจากอับราฮัมนั่นเอง ท่านเปโตรย้ำว่าพวกคุณก็คือคนที่จะเป็นท่อพระพรให้แก่มนุษยชาติทั่วโลกตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมและสำหรับพันธสัญญาใหม่นี้พระเจ้ามีแผนการที่จะอวยพรคนทุกประเทศทั่วโลกโดยพระองค์เลือกที่จะอวยพรชาวยิวชาวอิสราเอลก่อนใครๆ เป็นชนชาติที่เป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้าที่จะนำพรของพระเจ้าไปสู่บรรดาประชาชาติทั่วโลก เป็นการย้ำว่าพระเจ้าทรงรักพวกคุณและให้เกียรติพวกคุณนะครับพระเยซูจึงมาบังเกิดในชนชาติอิสราเอลของเราไม่ได้ไปเกิดที่ประเทศอื่นเพื่อทำให้พันธสัญญาใหม่นี้สำเร็จ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณใคร่ครวญดูว่าวิธีเป็นพยานและประกาศข่าวประเสริฐของท่านเปโตรมีขั้นตอนการพูดอะไรบ้างมีเรมาอะไรที่พระวิญญาณบริสุทธิ์อยากจะบอกคุณหรือไม่อย่างไร สำหรับผมเรมาที่ได้รับก็คือพระวิญญาณได้เต็มเปี่ยมในตัวเปโตรจึงทำให้เขาเป็นพยานและประกาศอย่างกล้าหาญนะครับไม่เพียงกล้าหาญแต่ยังฉลาดด้วยนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ใช้ท่านเปโตรโดยมีขั้นตอนดังนี้นะครับขั้นแรกพระองค์ทำการอัศจรรย์รักษาโรคก่อนเพื่อดึงดูดฝูงชนในพระวิหารให้มามุงดูเรียกว่ายิวมุงนะครับ ขั้นตอนที่สองพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ใช้ปากเปโตรพูดแทนพระองค์นะครับ โดยทำให้เปโตรระลึกได้ถึงข้อพระคัมภีร์เดิมเพื่อเอามาใช้อ้างอิงให้น่าเชื่อถือเพราะว่าอะไรก็เพราะชาวยิวที่ไปพระวิหารล้วนเป็นพวกที่เคยอ่านพระคัมภีร์เดิมกัน ตรงนี้ก็ทำให้ผมคิดได้ว่าถ้าจะประกาศกับชาวพุทธก็คงต้องอ้างข้อความคำสอนของพระพุทธเจ้าจากพระไตรปิฎกแล้วโยงมาหาพระเยซูนะครับเพื่อชาวพุทธก็จะได้เข้าใจที่มาที่ไปเช่นถ้าชาวพุทธมีความเชื่อในเรื่องบาปเวรกรรมก็โยงเรื่องนี้มาที่พระเยซูว่าพระเยซูไถ่บาปเวรกรรมได้เป็นต้นนะครับ แล้วท่านเปโตรเริ่มต้นพูดโดยอ้างถึงหนังสืออิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อสิบเอ็ดซึ่งก็เล็งถึงพระเมสสิยาที่ชาวยิวรอคอยนะครับ เพื่อจะบอกว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากตายนี่แหละคือพระเมสสิยาตรงนี้ก็เป็นทำการทำให้ชาวยิวได้รู้ว่าพระเยซูคือใครดังนั้นถ้าคริสเตียนเราจะประกาศกับชาวพุทธเราต้องทำให้เขารู้ว่าพระเจ้าคือใครและพระเยซูคือใครก่อนนะครับไม่ใช่จู่ๆก็พูดลอยๆว่าพระเจ้ารักคุณพระเยซูรักคุณตายบนกางเขนเพื่อไถ่บาปคุณถ้าจู่ๆพูดแค่นี้ชาวพุทธเขาจะไม่เก็ตเลยนะครับ จากนั้นท่านเปโตรก็อ้างถึงใครอีกครับ เขาก็อ้างถึงโมเสสนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้เปโตรระลึกได้ถึงหนังสือซามูเอลที่มีเขียนไว้ว่าพระเจ้าจะส่งผู้รับใช้คนหนึ่งที่ทำภารกิจคล้ายๆกับโมเสสมากอบกู้โลกและพิพากษาคนบาป ผู้รับใช้คนนั้นก็คือพระเยซูนั่นเอง ตรงนี้ก็โยง ไปยังโมเสสนะครับ ตามที่ชาวยิวในยุคนั้นเขาคุ้นเคย ความหมายก็คือพระเจ้าส่งโมเสสมาปลดปล่อยชาวยิวจากการเป็นทาสของอียิปต์ และพระเจ้าก็ส่งพระเยซูมาปลดปล่อยชาวยิวและชาวโลกจากการเป็นทาสของบาปและซาตาน ชาวยิวจึงเก็ตมากขึ้นนะครับ ถึงตรงนี้ พี่น้องที่รักตรงนี้ถ้าคริสเตียนเราจะประกาศกับชาวพุทธ ผมก็ยังคิดไม่ออกจะ ยกบุคคลใดในพระไตรปิฎกมาอ้างถึงพระเยซูนะครับ แต่ผมก็เคยได้ยินว่าชาวพุทธมีความเชื่อที่พระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ว่า พระองค์ไม่ใช่หนทางแห่งความรอด อนาคตจะมีพระองค์อีกองค์หนึ่งชื่อพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งมีรอยแผลที่หน้าผาก และมีรูที่ฝ่ามือกับเท้า พระองค์นี้แหละที่จะเป็นหนทางแห่งความรอด ที่แท้จริงนะครับ ตรงนี้ พระเมสสิยา ก็คงจะหมายถึงพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งก็หมายถึงพระเมสพระเยซูนั่นเอง เพราะว่ารอยแผลที่หน้าผากก็คือรอยแผลที่เกิดจากหนามที่ทิ่มตำศีรษะของพระเยซูนะครับ เป็นมงกุฎหนามที่ ถูกพวกทหารโรมันเอามาสวมแล้วก็กดเข้าไปในศีรษะของพระเยซูจนเป็นเป็นรูในหน้าผากนะครับ ส่วนรูที่มือและเท้าก็คือรูที่เกิดจากตะปูที่ตอกตึงบนกางเขน ถ้าพูดอ้างถึงพระศรีอริยเมตไตรที่ชาวพุทธคุ้นเคย ก็คงจะทำให้ชาวพุทธเก็ตได้มากขึ้นเมื่อเอ่ยถึงพระเยซูนะครับ จากนั้นท่านเปโตรก็อ้างถึงกษัตริย์ดาวิดอีกด้วยนะครับ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ท่านเปโตรระลึกได้ถึงพระคัมภีร์หนึ่งและสองซามูเอลที่พระเจ้ากล่าวถึงพงศ์พันธุ์ของดาวิดซึ่งจะมาครอบครองอาณาจักรชั่วนิรันดร์นั้นก็หมายถึงพระเยซูองค์นี้นั่นเองไม่ใช่ใครอื่นนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็รู้ว่าจะต้องสร้างความเชื่อใหม่ๆเกี่ยวกับพระเยซูให้แก่ชาวยิวเหล่านี้ได้อย่างไร ก็โดยอ้างถึงความเชื่อเก่าๆเดิมๆที่พวกเขาคุ้นเคยก่อน เพราะพระคัมภีร์เดิมก็มีหลายร้อยข้อที่ผู้เผยพระวจนะได้พยากรณ์ไว้ถึงการมาบังเกิดของพระเมสสิยา ซึ่งก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเอง แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ใช้คำพูดของเปโตรเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณให้ชาวยิวได้เข้าใจถึงความจริงของข่าวประเสริฐที่เชื่อมโยงมาถึงพระเยซูไงล่ะครับ จากนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เตือนสติชาวยิวโดยให้เปโตรด่าแรงๆเพื่อให้พวกเขาสำนึกผิดที่จับพระเมสสิยาของพวกเขาไปตรึงกางเขน แต่ว่าหลังจากด่าแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ให้เปโตรปลอบโยนพวกเขานะครับ โดยพูดทำนองว่าที่พวกเขาทำผิดบาปนี้ก็เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ จนมาได้ยินข่าวเรื่องพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายได้ยินข่าวเรื่องพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่มากนะครับในสมัยนั้นถ้าสมัยนั้นมีสื่อโซเชียลก็คงเป็นไวรัลพูดกันไปทั่วอิสราเอลและตอนนี้ก็ได้มาเห็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้ารักษาคน ขอทานง่อยให้เดินได้โดยพระนามของพระเยซูผ่านทางเปโตร พี่น้องที่รักถึงตอนนี้แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เร้าใจให้พวกเขากลับใจใหม่กลับใจจากความเข้าใจผิดๆเดิมๆนั้นและหันมาเชื่อวางใจในพระเยซูแล้วจะได้รับการอภัยโทษบาปนี่ก็เป็นขั้นตอนต่างๆที่ท่านเปโตรเป็นพยานและประกาศข่าวประเสริฐกับชาวยิวตอนนั้นนะครับซึ่งก็มีผลให้ยิวมุงทั้งหลายกลับใจหันมาเชื่อพระเยซูกันมากมายเลยนะครับ ดังนั้นถ้าคุณประกาศข่าวประเสริฐกับใครก็น่าจะมีขั้นตอนเหล่านี้ครบนะครับแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียงไปตามลำดับนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับบริบทชีวิตของคนที่ฟังคุณ ให้คุณอธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนแล้วพระองค์ก็จะช่วยทรงนำคำพูดที่เหมาะสมให้แก่คุณเองนะครับ สุดท้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงนำให้ท่านเปโตรตบท้ายด้วยคำพูดหวานๆทำนองว่าในหนังสือปฐมกาลก็มีเขียนไว้ว่าพวกคุณคนยิวก็คือเป็นทายาทเป็นลูกหลานอับราฮัมซึ่งจะเป็นท่อพระพรไปสู่บรรดาประชาชาติทั่วโลกตามที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับอับราฮัม ดังนั้นชาวยิวเมื่อได้ยินดังนี้แล้วก็ล้วนตื่นเต้นดีใจกับข่าวประเสริฐที่ได้ยินนี้นะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงกิจการบทที่สิบสามข้อสี่สิบหกที่กล่าวว่า ข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นเริ่มต้นที่ชาวยิวก่อนแล้วจึงไปหาคนต่างชาติ ดังนั้นอวสานโลกก็คงจะต้องคอยจับตาดูนะครับว่าพระเจ้าจะทำอะไรกับชาวยิวหรือประเทศอิสราเอลในปัจจุบันนะครับมันก็จะเป็นนาฬิกาบอกเวลาว่า โลกเราจะหมุนไปอย่างไรนะครับ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่สิบสองข้อสามสิบเก้าที่กล่าวว่าพระเจ้าจะนำอาณาจักรของพระเจ้าของพระองค์นะครับเข้ามาบนโลกนี้ก็โดยการให้ชาวยิวต้อนรับพระเมสสิยาของพวกเขาซะก่อนนะครับและกลับใจของพวกเขา จะต้องมาก่อนนะครับขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการที่ยอมรับพระเยซูและกลับใจนะครับหันมาเชื่อพระเยซูก่อน แล้วหลังจากนั้น พระเยซูก็จะเสด็จมาครั้งที่สองเพื่อมาครอบครองอาณาจักรพันปีของพระองค์บนโลกนะครับและในอาณาจักรของพระเจ้าที่ตั้งอยู่บนโลกนั้นก็จะเต็มเปี่ยมด้วยสันติสุขเพราะถึงเวลานั้นเจ้ามารซาตานและสมุนของมันก็จะถูกจับโยนลงไปในบึงไฟนรกชั่วนิรันดร์ตามที่มีเขียนไว้ในหนังสือวิวรณ์นะครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน เข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คุณประทับใจตอนไหนมากที่สุดครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์พูดอะไรในใจคุณบ้าง ที่จะทำให้คุณมีกำลังใจเพิ่มขึ้นในการดำเนินชีวิตคริสเตียนต่อไป คุณจะตอบสนองต่อเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พูดกับคุณอย่างเป็นส่วนตัวว่าอย่างไรบ้าง คุณพร้อมจะปรับชีวิตคุณให้สอดคล้องกับแผนของพระเจ้าเพื่อให้เกิดผลมากแล้วหรือไม่อย่างไร ให้คุณเขียนข้อความสิ่งที่คุณได้รับจากการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ออกไปให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร